ตีได้ดีฮะ
ครับ ตีฉีกหายไปเลยครับ เปลี่ยนวิรวันออกนะครับ เอามาริกาลงมาครับ จะได้ผลหรือเปล่าครับเอามาริกามาเล่นด้านหน้า
อัจฉรพรเสิร์ฟมาครับ ลีโยฮีให้คิมติดมือผู้เล่นไทย นุสราให้สุภัตราเซตมาอาเดอร์ตั้งมาให้กับทางพิมพิยาเขามีโอกาสได้รุกยังเหนียวอยู่สุภัตรา แล้วบอลโค้งมาลูกนี้ ลึกไปนิดนึงเอาใหม่ เราต้องแก้ครับมาริกาโอ้ดีครับกลายเป็นดีฮะ
โอ้ยลงครับ โอ้โห
ลูกลงเส้นครับโอ้โหตีบอลโค้งลูกนี้ ทางเกาหลีใต้ขอฮะ
โอ
ออก้
ไม่มี challenge ครับงานนี้ คือตีประคองมาครับลูกของ นี่ครับ20-21ครับ เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเซตนี้
อัชรพรเสิร์ฟเขาตั้งแขน under รับบอลเสิร์ฟดีแล้วตีลูกนี้อ้าวอัชรพร ยังรองไว้ได้แล้วนุสราให้มาผลักข้ามบล็อกไปแต่เขาซ้อนได้ทันนะแล้วลูกตรงนี้ติดบล็อกครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับเป็นแต้มของไทยครับไล่มาเป็น21-21
โอ้โหเอาแล้วครับ โอ้มาทั้งเกมครับตอนนี้เท่ากันแล้วครับลูกหยอดของมาริกาครับ แล้วมาลูกนี้นี่ติดบล็อกมาริกาครับ มาลีเฮียวจิน เป็นยางเฮียวจินนะครับ นี่ครับเล่นไปแล้วก็เป็นน่าจะเป็น double แล้วครับ
ใช่คนเดียวเล่น2จังหวะไปแล้วก่อน
ใช่ครับ 22 เท่ากันครับลีเฮียวฮีลงมาเสิร์ฟ ตอนนี้ก็เชื่อว่าน่าจะลุ้นกันทั้งประเทศแล้วครับ
เลยเสิร์ฟมามาริการับบอลแรกดีแล้วมีหลอกโอ้โหแต่ไปติดบล็อกเขา รองไว้ได้แล้วขึ้นตีจังหวะนี้อัชรพร อยู่ถูกตำแหน่งแล้วให้ตีบอลเร็วแม่ไม่ตายสักทีฮะ มาที่คิมอีกครั้งหนึ่งไทยยังบล็อกได้ นุสราอาเดอร์ตามมาให้กับมาริกาโดนบล็อกหล่นในแดนเกาหลีใต้เยี่ยมมากเขาหาบอลไม่เจอ
โอ้โห แม่ ต้องบอกว่า
บอลโดนมือแล้วมองหาบอลไม่เจอนะครับสำหรับทางยังเยาจิน
ครับแม่ต้องมีดวงครับลูกนี้เนี่ยครับบอลของมาริกานี่ไม่ได้แรงเลยนะครับ แต่ยางเฮียวจินนี่ขึ้นไปบล็อกเสร็จแล้วอ้าว
<laughs> บอลไปไหน
หาบอลไม่เจอเนี่ย
<laughs>
คือโอ้โหต้องบอกว่ามีดวงด้วยครับ
23-22 ครับ เราต้องการ2แต้มนะฮะอ้าว บอลแรกไม่ถึงกับเข้ามือเซตมากโอ้โหเรายังรอไม่ได้ครับอัชรพร พิมพิยาต้องให้แก้ไปแล้วกลายเป็นดีด้วยครับมาริกา
อ้าวเรียบร้อยครับ โอ้โห
สุดๆเลยครับโอ้โหตีแบบแก้ไขตีแบบประคองแต่กลายเป็นทิศทางเยี่ยม
โอ้ ครับ
24-22 ครับ match point
คือมาริกาลงมานี่ยังไม่ได้ตีแบบถนัดถนีเลยนะครับเนี่ยครับยืนอยู่หน้าเน็ตแล้วก็เคาะเบาๆไปนี่ครับ
<laughs>
แล้วได้แต้มตลอดครับลูกลักษณะนี้ของมาริกา แม่ จะบอกว่ามีโชคก็พูดได้เต็มปากแล้วครับลูกอย่างนี้